มื้อนี้มาทำแกงเผ็ดมะละกอใส่ไก่สับกับตับไก่กันนะคะ วิธีการทำนะคะก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำ จากนั้นก็ใส่เครื่องพริกแกงเผ็ดลงไป เมื่อน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ไก่สับลงไปรวน เมื่อไก่เริ่มจะสุกนะคะ เราก็จะใส่มะละกอสับลงไป เราจะต้มทิ้งไว้สักครู่นะคะ เพราะว่ามะละกอค่อนข้างที่จะสุกยาก จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตับไก่ลงไปต้มต่อ วิธีการปรุงรสนะคะ เราจะปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตับไก่กับมะละกอค่อนข้างที่จะสุกยาก คอยเปิดฝาดูเรื่อยๆนะคะ ถ้ามะละกอสุกเกินไปเดี๋ยวมะละกอจะเละ เมื่อสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยพริกแดงนะคะ เราใช้เป็นพริกจินดาแดง แต่ถ้าจะใช้พริกแดงใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็โรยหน้าด้วยใบกะเพรา ในขั้นตอนนี้เราสามารถปิดเตาได้เลยนะคะ เนื่องจากใบกะเพราค่อนข้างที่จะสุกง่าย ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วเมนู แกงเผ็ดมะละกอใส่ไก่